เธออยากกินอะไรอ่ะสั่งเลยนะเดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
ผัดไทยไหมเขาบอกร้านเนี้ยผัดไทยอร่อยกะเพราก็ได้กะเพราทะเลง่ายๆดี
เธออยากกินไรอะสั่งเลยนะเดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
ทอดมันกุ้งไหม
เฮ้ยเป๋าตัง
ทะเลมันมีฟอร์มาลินเยอะนะเรากลัว
โหอะไรเนี่ยไอ้นู่นก็กินไม่ได้ไอ้นี่ก็กินไม่ได้แล้วจะกินอะไรได้เนี่ย
สั่งได้ทุกอย่างเลยนะคะคุณลูกค้า เพราะว่า FI Kitchen by KMITL ของเรา มีการตรวจสอบวัตถุดิบอย่างสม่ำเสมอ ด้วยชุดทดสอบสารเคมีในอาหาร ไม่ว่าจะเป็นบอแรก สารฟอกขาว ฟอร์มาลีน สารกันรา หรือแม้กระทั่งน้ำส้มสายชูปลอมค่ะ นอกจากนี้ทางร้านเรายังมีการทดสอบทางจุลินทรีย์ด้วยนะคะ แต่จะเป็นยังไงไว้พบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ
นี่เธอก็จริงนะมันก็ดีเหมือนกันไม่มีสารเคมีแต่ก็ไม่ได้แปลว่ากินเข้าไปแล้วอ่ะมันจะไม่ท้องเสียนี่
เออก็จริงตรวจแค่สารเคมีแล้วพวกจุลินทรีย์ล่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ นอกจากทางร้านเราจะมีการทดสอบสารเคมีแล้ว เรายังมีการตรวจสอบจุลินทรีย์ด้วยชุดทดสอบโคลิฟอร์มแบคทีเรีย SI2 และชุดทดสอบโคลิฟอร์มในน้ำและน้ำแข็ง อ11 จากกรมอนามัยด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ เพราะที่ Fine Kitchen by KMITL ของเราเนี่ยมีการตรวจสอบคุณภาพวัตถุดิบอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ อาหารทะเล ผักและผลไม้ ทั้งในแง่ของการปนเปื้อนสารเคมีและเชื้อจุลินทรีย์ ความสะอาดของอุปกรณ์ประกอบอาหาร ภาชนะ สถานที่ประกอบอาหาร เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้เกิดโรคระบบทางเดินอาหาร หรือโรคอาหารเป็นพิษ การตรวจสอบการปนเปื้อนดังกล่าวโดยชุดทดสอบเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรีย SI2 ที่คิดค้นโดยกรมอนามัย เป็นชุดทดสอบอย่างง่าย ทราบผลได้ภายใน 24-48 ชั่วโมง โดยสังเกตจากการเปลี่ยนสีของอาหารตรวจเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรีย จากสีม่วงเป็นสีอื่น เช่น สีม่วงปนเหลือง สีเหลือง มีความขุ่นและมีฟองแก๊สเมื่อเขย่าเบาๆ นอกจากนี้ ความสะอาดของน้ำและน้ำแข็งก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกัน ทางร้านของเราจึงทำการตรวจสอบด้วยชุดทดสอบโคลิฟอร์มในน้ำและน้ำแข็ง อ11 จากกรมอนามัย เป็นชุดทดสอบที่ใช้งานง่ายสะดวกในการปฏิบัติ โดยสังเกตจากการเปลี่ยนสีของน้ำยาตรวจเชื้อ จากสีแดงจะเป็นสีต่างๆ เช่น สีน้ำตาล สีส้ม สีเหลือง มีความขุ่นและฟองแก๊สผุดขึ้นเมื่อเขย่า โคลิฟอร์มแบคทีเรียเป็นแบคทีเรียชี้แนะ หรือ Bacteriological Indicator แบ่งเป็น 2 ชนิดได้แก่ 1. Fecal Coliform อาศัยอยู่ในลำไส้ของสัตว์เลือดอุ่น ถูกขับถ่ายออกมากับอุจจาระ เมื่อเกิดการระบาดของโรคระบบทางเดินอาหาร จะพบแบคทีเรียชนิดนี้ เช่น อีโคไล 2. Non-fecal coliform อาศัยอยู่ในดินและพืช มีอันตรายน้อยกว่าพวกแรก อาหาร น้ำ และมือผู้สัมผัสอาหาร อาจมีเชื้อโรคที่ปะปนอยู่ เราจะสามารถทราบได้จากการตรวจหาเชื้อโคลิฟอร์ม ถ้าตรวจพบอาจมีการปนเปื้อนของเชื้อโรคอาหารเป็นพิษ ซึ่งทำให้ผู้บริโภคนั้นมีอาการท้องร่วง ท้องเสีย อาเจียน เป็นไข้ ปวดศีรษะ หรืออาจเสียชีวิตได้
ดังนั้นจึงมั่นใจได้เลยค่ะว่า FI Kitchen by KMITL ของเรามีคุณภาพสะอาดปลอดภัยแน่นอนค่ะ
Confirm
ทั้งหมด 329 บาทค่ะ
เธอ เราขอยืมตังค์หน่อยดิ ที่นี่พอจะมีจานให้ล้างไหมครับ
ขอขอบคุณกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข